ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรีนะคะ ได้นำชุดปฏิบัติการขุดเจาะบ่อน้ำตื้น ลงพื้นที่ช่วยเหลือตามหมู่บ้านที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้ง ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะชาวเกษตรกรที่เริ่มมีการขาดแคลนน้ำในการใช้อุปโภคและบริโภค และเมื่อทีมของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรีได้รับแจ้งจึงรีบนำรถเครื่องจักรขุดเจาะบ่อน้ำตื้นเดินทางไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนในทันทีวันนี้นะครับทีมข่าว CTV ก็ได้ติดตามชุดขุดเจาะบ่อน้ำตื้นของทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ได้มาทำการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เขตบ้านตะพงบนหมู่สองตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ ตลอดช่วงสายของวันนี้ ทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรี ได้ส่งรถขุดเจาะมาทำการขุดเจาะบ่อน้ำตื้นภายในสวนผลไม้หมู่ที่สองตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี โดยบ่อน้ำตื้นดังกล่าวนั้นมีความกว้างประมาณหนึ่งเมตรลึก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ซึ่งจะมีน้ำขึ้นมากพอต่อความต้องการของแต่ละครัวเรือน ในการใช้อุปโภคและบริโภคตลอดช่วงหน้าแล้งของปีนี้ ซึ่งความต้องการบ่อน้ำตื้นจริงๆแล้วยังมีอีกหลายพื้นที่ เนื่องจากทางจังหวัดได้ประกาศให้ทั้งห้าอำเภอในจังหวัดจันทบุรีเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งประกอบด้วยอำเภอขลุงอำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาวอำเภอเขาคิชกูฏและอำเภอแก่งหางแมว ซึ่งมีนายสมบูรณ์เสมราชวิศวกรเครื่องกลชำนาญพิเศษศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรีควบคุมอยู่โดยมีทีมขุดเจาะบ่อน้ำตื้นของทางศูนย์ปภเขต สิบเจ็ด จันทบุรีจำนวน สี่ ชุดด้วยกัน ซึ่งได้ทำการกระจายไปช่วยเหลือภัยแล้งในจังหวัดต่างๆทั้งสี่จังหวัดด้วย ได้แก่จังหวัดจันทบุรี สอง ชุด จังหวัดชลบุรีรวมทั้งจังหวัดระยอง หนึ่ง ชุด และจังหวัดตราดอีกหนึ่งชุด ทั้งนี้ เพื่อที่จะได้กระจายความช่วยเหลือไปให้พี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงและมากยิ่งขึ้นด้วย
ขอเรียนว่านะครับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเจ็ดจันทบุรีสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ รับผิดชอบในเขตพื้นที่สี่จังหวัดครับในภาคตะวันออกมีจันทบุรีระยองชลบุรีและตราดครับปัญหาภัยแล้งนะครับมีโดยทั่วไปทุกจังหวัดนะครับ เราจะทราบได้ก็อยู่บนท้องถิ่นครับท้องถิ่นเขาจะแจ้งเข้ามานะครับยังจังหวัดนะครับซึ่งจะเป็นตัวกลาง ในการประสานข้อมูลนะครับโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่ละจังหวัดจะแจ้งเข้ามานะครับพอแจ้งเข้ามาปั๊บเราก็จะประสานท้องถิ่นว่า ความเดือดร้อนขนาดไหนเราก็ทำการออกไปเพื่อดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำตื้น ให้กับประชาชนนะครับอขอเรียนอย่างนี้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเจ็ดจันทบุรีมีชุดเจาะบ่อน้ำตื้นอยู่จำนวนสี่ชุดนะครับ ออยู่ที่พื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีอยู่สองชุดนะครับเดี๋ยวนี้เจาะอยู่ที่ ตำบลเขาแก้วและอีกชุดหนึ่งเจาะอยู่ทุ่งเบญจา และอีกสองชุดอยู่ที่จังหวัดตราดและชลบุรีครับผมเดี๋ยวนี้เราได้ดำเนินการเจาะในปีงบประมาณสองห้าห้าหกนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลามาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบกว่าบ่อครับผม ขบวนการของการขุดเจาะนะครับเราต้องเรียนว่าในด้านเทคนิคการเจาะบ่อน้ำตื้นเนี่ยจะอยู่ที่ระดับความลึกไม่เกินสามสิบเมตรนะครับ สามสิบเมตรนี้เป็นระดับน้ำของระดับน้ำผิวดินนะครับซึ่งจะไม่เกี่ยวกับระ ระดับน้ำบาดาลนะครับ ส่วนการขุดเจาะตรงนี้เราใช้ไอ้ เครื่องเจาะบ่อน้ำตื้นนะครับที่เจาะลงไปนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรนะครับแล้วเอาท่อลงนะครับ โดยเฉลี่ยก็ ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีความลึกจะอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับโดยประมาณนะครับใช้ท่อต่อหนึ่งลูกก็ประมาณสักห้าสิบลูกครับผม สำหรับปัญหาภัยแล้งนะครับที่กระจาย ทั่วไปในภาคตะวันออกนะครับเราต้องทราบว่าพื้นที่ของเราเนี่ยครับส่วนมากเป็นสวนผลไม้นะครับ เราก็จะไปเจาะอยู่บนสวนผลไม้เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรส่วนหนึ่งเราก็ใช้เครื่องสูบน้ำของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเจ็ดจันทบุรีเพื่อดำเนินการสูบน้ำ จากแหล่งน้ำให้กับเกษตรกรครับผม